เบลล่าราณีอดใจไม่ไหวโผล่ส่งใจเห็นนนกุลยืนเคียงข้างแอปทักษอร เรียกได้ว่าชัดเจนแล้วสำหรับนนกุลชานนท์ยอมรับกำลังจีบแอปทักษอรนางเอกรุ่นพี่ที่อายุห่างกันถึง 16 ปีโดยเริ่มตกหลุมรักในช่วงที่เข้าโรงพยาบาลและแอปทักษอรเข้ามาดูแล หรือที่เรียกว่าแพ้การเอาใจใส่นั่นเองล่าสุดทางด้านน้องสาวน้องชายคนสนิทอย่างดีเจพุฒจุ๋ยวรัทยาจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้แอปทักษอร พร้อมด้วยน้องปีใหม่และหนุ่มคนสนิทอย่างนนกุลซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวแล้วอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งงานนี้ทางด้านนางเอกสาวเบลล่าราณีโผล่คอมเมนต์เห็นนนกุลยืนเคียงข้างแอปทักษอร ในงานวันเกิดย้อนหลังโดยทางด้านแอปทักษอรได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจ